โอเค วิธีการทำ guideline นะต้อม โปรแกรม Flash เข้าไป วิธีการทำ scene ขยายให้ใหญ่ เอาวิธีการทำ scene ก่อน scene จะเพิ่ม scene ยังไง scene ปกติถ้าเครื่องต้อมจะไม่มีใช่ไหมให้ไปที่ Windows แล้วก็มาที่ Other Panel แล้วก็กด scene แล้วมันจะมีหน้าต่าง scene ขึ้นมาให้ลากไปไว้ส่วนที่อยู่กับ Color จะมี scene 1ขึ้นมาวิธีจะเพิ่ม scene ก็แค่กดบวกตรงนี้ กดเครื่องหมายบวกตรงนี้ เห็นไหมเนี่ยเพิ่มได้ตลอด แล้วก็วิธีการสร้าง guideline มด มีรูป สี่เหลี่ยม ใช่ไหม เราก็วาด layer รูปสี่เหลี่ยมมาก่อนแล้วก็เพิ่ม guideline ของ layer 1 guideline ของสี่เหลี่ยม วิธีการสร้าง guideline <laughs> ให้มาที่เครื่องหมายนี้เครื่องหมายที่อยู่ข้าง New Insert Layer เนี่ยเครื่องหมาย Add Motion Guide มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เป็นไกด์ของสี่เหลี่ยมเห็นไหม นี่ไกด์ของสี่เหลี่ยม แล้วก็มาดูไกด์ของสี่เหลี่ยมวิธีการไกด์ของสี่เหลี่ยมเนี่ยปิดตาของรูปที่จะวาดก่อนก็ได้ แล้วก็มาที่ดินสอสมมุติจะให้มันเคลื่อนที่ไปตามดินสอ เข้มๆให้มันเคลื่อนที่ไปตามดินสอแล้วก็วาดไปเลยว่าใช้เคลื่อนที่แบบไหน กลับมาก็ กดตรงนี้ก่อนกดให้มันมา layer ที่เราต้องการจะวาด ดินสอไปให้ไปทางไหนก็ได้แล้วแต่ต้องมีจุดเริ่ม <coughs> จุดเริ่มและจุดจบทีนี้เราก็มาดูเอารูปสี่เหลี่ยมออกมา รูปสี่เหลี่ยม เพิ่ม layer โดยการกด F5 เฮ้ย guideline เนี่ย ต้องกด F5 สมมุติเอาสัก50 F5 เข้ามา เพื่อให้กำหนดความยาวของเส้นไกด์ว่ามันจะความเร็วเท่าไหร่ ส่วนสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแรกต้องทำให้เป็น Movie Clip โดยการกด F8 แล้วก็ทำให้เป็น Movie Clip กดโอเค มันจะกลายเป็นรูปแบบนี้มันจะมีวงกลมอยู่ข้างใน เราก็เอาวงกลมตรงนี้ไปใส่ตรงเส้นจุดเริ่ม มันจะเลื่อนได้ พอเอาวงกลมไปใส่เส้นจุดเริ่มแล้ว รูปแรกเอาไปใส่แล้วใช่ไหมเราก็เอารูปที่2มา รูปที่2ก็คือการกด F6 ให้เท่ากับเวลาของ layer guide ที่เรา กำหนดเอาไว้กด F6 ให้ insert keyframe ขึ้นมา และทีนี้เราก็ขยับรูปสุดท้ายให้มันไป อยู่ที่จุดจบ ให้วงกลมมันทับเส้นวงกลมตรงกลางจนมาถึงที่จุดจบ แล้วก็ insert motion tween มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ ลองกดเล่นดู เห็นไหมมันจะไปตามเส้น แค่นี้แหละ วิธีการเพิ่มซีน วิธีการทำ guideline จบ